สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มใน Counter Strike นะครับ CSGO ให้เทพขึ้นนะครับ โดยเมาส์ที่จะใช้วันนี้ก็คือเมาส์ตัวนี้นะครับ Logitech G502 นะครับ เป็นรุ่นมีสายนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้าโปรแกรม Logitech G Hub นะครับ ถ้าใครมีเมาส์ที่มีหลายปุ่มนะครับ เอาไปปรับใช้ได้นะครับ หรือที่จริงแล้วเป็นเมาส์ที่มีปุ่มข้างๆนี้ก็พอได้เหมือนกันครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูในโปรแกรมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็เลือกเป็นตัว นี้นะครับ เลือกแอปพลิเคชัน Game and Application ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Counter Strike นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปตั้งค่านะครับ โดยผมจะตั้งค่าปุ่มนะครับ ปุ่ม เนี้ยครับ นี่นะครับชี้ๆเนี่ยครับ ปุ่มที่ปกติจะเป็นปุ่มถอยหลังนะครับ ปุ่มนี้ครับ นี่นะครับ จะตั้งเป็น reload นะครับ นี่นะครับ ตัว R เนี่ย กด reload ก็คือเปลี่ยนกระสุนนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มข้างบนผมก็จะตั้งเอาไว้แบบใช้ไมค์นะครับ โดยปกติใช้ไมค์เราจะใช้ตัว K นะครับ เราก็มาหาในโปรแกรม Logitech G Hub นะครับ นี่ครับ use mic ตรงนี้นะครับ ผมก็เอามาตั้งเป็นปุ่มนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ปุ่มบนตรงนี้ครับ เราจะเอาไว้เปลี่ยนเป็นมีด โดยปกติมีดเราจะกดเลข3นะครับ การตั้งค่าอย่างนี้จะทำให้เราสามารถที่จะกดมีดได้ไวนะครับ สมมุติว่าเรากดตัว D เพื่อกำลังเดินไปด้านขวาอยู่ มันจะทำให้นิ้วชี้เราเอื้อมไปกดเลข3ลำบากนะครับ ดังนั้นการที่เราตั้งเลข3หรือการเปลี่ยนมีดด้วยบนตัวเมาส์เนี่ยครับ จะทำให้เราสลับมีดได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในการกด เปลี่ยนกระสุนตัว R ด้วยปุ่มเนี่ยครับ จะทำให้เราสามารถที่จะ ในขณะที่เราเดินด้านขวาที่นิ้วชี้เราเอื้อมไปกดตัว R ไม่ได้ครับ เราจะใช้ปุ่มนี้แทนได้นะครับ ซึ่งจะทำให้มันพลิ้วขึ้นนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในเกมนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ผมถือปืนนี้อยู่นะครับ ปืนเลข1นะครับ เดี๋ยวพอเรากดปุ่มนี้นะครับ มันจะกลายเป็นมีดนะครับ นี่นะครับ ทำให้เวลาเรา เดินหรือจังหวะจะกระโดดที่ต้องสลับมีดอย่างรวดเร็วครับ มันจะพลิ้วขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูปุ่มนี้ที่จะเปลี่ยนกระสุนนะครับ ดูนะครับ เวลาผมเดินด้านขวาเรากดตัว D ใช่ไหมครับ เราจะเอื้อมไปกดตัว R ยาก ดังนั้นเราเดินขวาแล้วเรากดคลิกปุ่มนี้ นี่ครับ เปลี่ยนกระสุนได้ครับ พลิ้วกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกดเปลี่ยนกระสุนให้ดูนะครับ สมมุติว่าเวลาเราเดินขวา เราจะ เอื้อมนิ้วชี้มากดเปลี่ยนกระสุนยากนะครับ นี่นะครับ เดินขวาอยู่ก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนกระสุนได้เลยนะครับ สะดวกดีนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นมีดนะครับ จะทำให้เราพลิ้วขึ้นนะครับ เผื่อเวลาเราใช้นิ้วชี้อยู่แล้วเอื้อมมากดไม่ได้นะครับ สมมุตินะครับ เราวิ่งมาอย่างนี้นะครับ ปั๊บ โดดเปลี่ยนมีดเลยนะครับ ไม่ต้องเอื้อมนะครับ นี่ครับ สะดวกครับ ง่ายครับ พลิ้วขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับ สมมุติเราถือปืนมาอย่างนี้นะครับ แล้วจังหวะเนี้ย เราจะไวๆนี่เราก็คือกดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วมันจะทำให้เราพลิ้วขึ้นนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนกระสุนนะครับ พลิ้วขึ้นจริงๆครับ เห็นผลเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มีเทคนิคใหม่ๆจะมาสอนอีกนะครับ ขอบคุณครับ